สูนาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับมอสกุ้งนะในรายการ Sword Art Gamer นะครับ ก็ตอนนี้ก็ก็ อยู่กับ Island นะครับ อ้าว What the fuck นะครับก็ ซึ่งช่วงนี้ผมก็ได้ไฟกับซอมบี้สองตัวนี้อยู่นะ ซึ่งตอนนี้มันแหลกมากนะครับ ซึ่งแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาจะปรับเลยนะครับสำหรับ island นี้นะครับ ก็หลายคนถามว่าทำไมต้องเกิดใหม่ไม่ใช่ hardcore เหรอ ไม่ใช่ hardcore ครับนี่เป็น survival นะฮะก็ ขออภัยกันด้วยนะครับ อ่ะ อ่ะ ได้มาแล้วอ่ะ ก็ สักครู่นะครับ ก็ สำหรับ island นี้ part ที่สามแล้วนะฮะ หลายคนคงคิดถึงนะฮะสำหรับ island นี้ นะครับ ก็ อ่ะ ไม่มีไม้เลยใช่ไหมครับ ไอเอิร์ธมันเอาไม้ไปหมดเลย โอ้โห แบบ ไอ ไอ จะไร นะครับ ก็ ตอนนี้ครับเราก็จะลงถ้ำกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราไม่มีไม้แล้ว มันเอามาทำป้ายทำไมไม่รู้นะครับ เอามาทำอะไรไม่รู้ โอ้ย นะครับ ก็ ผมก็ได้เจอถ้ำนะ แล้วตรงนี้ก็คือทางออกฉุกเฉินนะครับ ก็นี่เลยนะครับสำหรับถ้ำนี้นะฮะ ก็เป็นถ้ำที่ super slow life มากนะครับ ก็ มันมืดมากเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ใช่ทางออกปะ ไม่ใช่ ตรงนี้เป็นพวกแบบ ทางตันนะมั้ง เนาะ นี่เขาเรียกว่าคิวเรนเจอร์ แอบ ขุดช้ามาก ขุดที่ขุดไม้นะครับ ที่จริงผมเอามา fight กับ skeleton ครับ เฮ้ย มองเห็นแล้ว ทะลุเลย สดิวโด ดิวโด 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 ทะลุเลยครับ เนี่ยครับ ควรใช้การแหลกให้เป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เป็นอะไรแบบนี้ มันก็ไม่ดีครับ อ่า สำหรับ เอส เอส หนึ่ง หรือ ซีซั่นหนึ่ง นี่นะครับ ก็ นะครับ ก็เป็นซีซั่นที่ super slow life มากเลยนะครับ ไม้เราโตยังครับ ไม้ยังไม่โตครับ เราอาจจะจบเฮตอนนี้ก็ได้นะครับ สำหรับ island โอ้ยเกือบตกครับ แบบ อื้อหือ โหดมาก super slow life นะครับ เด็ดเด็ดเด็ด ไม้โตเถิดขอร้อง เออ มันไม่มีน้ำใช้แล้ว เราน่าจะทำเรือแล้วก็ล่องลอยไปนู่นนะครับ แป๊บหนึ่ง ไม่เหลือไม้อะ แบบ เครียดอะ เอิร์ธแม่ง นะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ รอไม้โตก่อนนะครับ ก็ บ๊ายบายครับ เย่